สวัสดีครับ มื้อนี้แอ๋วนุแฟนเพจมาซี่เป้า อุปกรณ์ทำมาหากินครับ กับแหมันหมานอีกร้านหนึ่งอ่านี่คือร้านนี่นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมพิจารณาไปพร้อมกันครับนี่ก็อีกร้านที่เฮ็ดแหสวยแหหมานนะสำหรับร้านแม่สุภาพเนาะครับ เอาตามมึงครับผม นี่นี่นี่ร้านเจ้าพระยา นี่ครับแม่สุภาพแหอวนขอนแก่นขายทั้งปีกทั้งทรงเนี่ยพี่น้อง เบอร์โทรครับเบอร์โทรโชว์ยุงหันเลยครับนี่คือเบอร์โทรศัพท์นะสนใจกริ้งกลางมากกันเลยสำหรับแหร้านแม่สุภาพนี่เป็นแหทำมือครับนี่เอาว่าให้พี่ให้น้องได้เอาไปหาอยู่หากินแบบมันหมานอุปกรณ์ทำมาหากินเป็นร้านค้าแบบว่านี่ครับอยู่ข้างถนนติดถนนซีเลนนะครับนี่ครับตรงนี้เลยอ่าอยู่ติดกันกับร้านแหอวนแหเปรมบดีแหขอนแก่นนะครับอยู่ติดกันเลยครับนี่อันนี้ก็เลยมาอุดหนุนฝากพี่ฝากน้อง มาอุดหนุนนำคุณแม่สุภาพได้นะครับร้านสุภาพแหอวนร้านซื้อร้านเพิ่นซื้อร้านเจ้าพระยา <laughs> ขออภัยหลายๆร้านเจ้าพระยา สุภาพแหอวนขอนแก่นเอาเง่าจักหน่อยพี่น้องเง่าจักหน่อยสีสันสวยๆใสๆมีหลายเบอร์หลายไส้มีหลายสี ให้พี่ให้น้องได้เลือกได้สั่งซื้อกัน มีบริการส่งถึงบ้านครับ แต่เมื่อนี้มีโปรโมชั่นนี่ยังถามแม่เบิ้งครับแม่ครับนี่ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีแม่ สวัสดีครับ แม่สุภาพเนาะนี่คือซื้อของเพิ่นคือซื้อว่าแม่สุภาพ ร้านเจ้าพระยาครับแม่อันเห็นถือถุงนั่นว่ามันยังได้ถุงใส่ปลา <laughs> นี่ครับนี่แถมพร้อม ซื้อแหแถมถุงใส่ปลา แล้วก็แถมสายบันไดพร้อมอย่างดีเลย สายบันไดเจ็ดเมตรแม่นบ่แม่
จ้าเจ็ดเมตรจ้า
ครับแล้วก็มีแหหลายแบบหลายไส้หลายอย่างครับ มีทั้งเอ็นปอน มีทั้งเอ็นเกลียว มีทั้งเอ็นโมโน แล้วก็มีสีหลายๆเลือกหลากหลายสี ให้ท่านผู้ชมได้เลือกเบิงเอาเดี๋ยวสอบถามสัมภาษณ์แม่เบิงว่าราคาแหแต่ละผืนแต่ละด่างนี่ตกประมาณจักบาท เอาแม่ผ้าผมเนึงนะครับทางใดเริ่มทางใดแม่ เอาตรงนี้เลยบ่ไล่ไปนี่รถเนาะนี่ใกล้ๆนี่ครับนี่จังแดงๆนี่เด้แม่เส้นแดงๆนี่เดี๋ยวอันนี้ผมถือไว้ให้ครับ
จ้า
อ่าอันแดงๆเนี่ยจักเส้นแม่
อันนี้อันเจ็ดเส้นสิบสองศอกจ้ะ
อ่า เจ็ดเส้นสิบสองศอกนี่จักอ่าตัวนี้ประมาณราคาเท่าไหร่แม่ครับ
อันพันพันหานี่ล่ะแต่ว่าลดได้จ้า
อืม พันห้าร้อย
จ้า
อ่าแต่ว่าราคาคุณแม่ว่าลดได้ว่าสั้นแม่มายืนทางพี่มาทางพี่ครับพี่ยับมาพี่
จ้าลดได้
เออ แม่ส่งฟรีป่ะนี่
ส่งฟรีจ้า
อ่าส่งฟรีถึงบ้านเก็บเงินปลายทาง
จ้า
<laughs> พร้อมของแถมอีกต่างหาก แล้วลูกค้าท่านที่ว่ามาเบิ่งมาจากช่องแอ๋วนุแฟนเพจแม่มีส่วนลดบ่
มีส่วน ลดจ้ะ
อ่าส่วนลดพิเศษเลยแม่นบ่แม่ เอาว่าตะกิ่งกลางว่าตะโทรมาหาแม่
จ้ะ จ้ะ
ขนาดเจ็ดเส้นสิบสองศอก แม่บอกเลยว่าลดราคาพิเศษ ปกติตั้งอยู่พันห้าร้อยบาทมื้อนี้ราคาพิเศษ
ลด
ลด
ลดร้อยห้าสิบบาท
ลดได้ต่อผืนร้อยห้าสิบบาทได้แม่
จ้ะ
<laughs> เอานี่ต่อมาครับบัดนี้เป็นแหเบอร์ใดเนี่ยครับนี่ อันนี้เอ็นยังแม่เพิ่นเอิ้นเอ็นยังครับ
อันนี้เอ็นบิดจ้ะ
อันนี้เอ็นบิดอันเอ็นเส้นแดงๆว่าหันเป็นเอ็นยังครับ
เอ็นบิดคือกัน
โอ้เอ็นบิดคือกันคือโซนนี้เป็นโซนเอ็นบิดเนาะ
จ้ะ
เอ็นบิดแล้วก็มีเอ็นหยังเนี่ยนี่ครับนี่ อันนี้ก็บิด
อันนี้ บิดคือกัน
อ๋อมีเอ็นบิดนะครับ
บิดบิด
ราคามีสตาร์ทมาอยู่ที่หลายราคาดังนั้นท่านที่สนใจโทรถามราคานำแม่ได้ครับต่อรองกันได้ แต่ว่าขันว่ามาจากช่องแอ๋วนุแฟนเพจบ่ได้ต่อยากครับ <laughs> นี่แม่จัดราคาแหเอ็นดีๆ สวยๆให้เลยครับนี่แล้วก็มีเอ็นหยังแม่แม่พาผมเบิ่งแหน่ครับนี่ มีเอ็นเจียว อันนี้เอ็นเจียวคือกันติแม่
จ้ะ
ครับมี
เอ็นเอ็นเกี่ยวอยู่ข้างในจ้ะ
อ๋อ
เอ็นไล่
อันนี้เอ็นหยังก่อนนี่
ไล่ผ้า เอ็นไล่ผ้าจ้ะ
เอ็นลายพราง ตัวนี้แม่จับนี่จักเส้นครับ
อันนี้แปดเส้นค่ะ
แปดเส้นความยาวจักศอกแม่
อัน
สิบศอก
ไอแปดเส้นสิบศอกจ้ะ
สิบศอกแล้วเหลือประมาณจักบาทแม่ราคาซ้ำกันบ่ครับ
ค่ะ
ซ้ำกัน
อันบ่บ่บ่ได้ซ้ำดอกจ้ะลดลดให้หลายอยู่
อ่า อ่าตัวนี้หลายปานใดแม่ว่ารถ
อันนี้ก็อยู่ประมาณพันสองนี่ล่ะ
อ่า นิ้วนี่พันสอง
ลดก็พันเอ็ด
ครับ
บางเที่ยก็ได้พันเดียวนะ
ได้กำไรบ่ล่ะแม่เออคือจะขายถูกแท้
จ้ะ
<laughs> เอาแม่มีของแถมให้ทุกเส้นทุกด่างเด้อครับเด้อสำหรับเครื่องมือหาอยู่หากิน
พันสองนี่จ้ะ
แล้วทางนี้ได้แม่มานี่มีเอ็นปอนเอ็นเอ็นยังสีว่าฟ้านี่เส้นน้อยๆเขาเอิ้นแหเอ็นหยังครับนี่
จ้ะ เอ็น เอ็นปอนจ้ะนี่เอ็นปอนแหที่จ้ะ
เอออันนี้เอ็นปอน อ๋อสีคืองามแต่นี่จักเส้นแม่นี่
แห แหสองเส้น
แหสองเส้นจักศอกครับ
สองเส้นครึ่ง
อืมสองเส้นเครื่อง
แหสองเส้นครึ่ง
ตัวนี้ราคาจักบาทแม่สิบศอกนี่
อันนี้สิบศอกกันอยู่ประมาณพันสี่ก็ลดได้อยู่บางพันสามจ้ะ
อืม อ๋อนี่พันสี่ร้อยแม่ว่ามาจากช่องแอ๋วนุแฟนเพจลดให้เลย
ลดให้อยู่จ้า
เหลืออยู่พันสามว่าซั่น
จ้า
ส่งฟรีฮอดบ้านฮอดเฮือนครับ
จ้า
นี่เอามีหลายรุ่นหลายไส้ครับนี่เริ่มต้นตั้งแต่จักเส้นแม่สองเส้นเคิงสามเส้น
สองเส้นครึ่ง
สามเส้นเคิงสี่เส้นห้าเส้นไปจังซี่บ่ครับ
จ้าฮอดฮอดสิบ
แล้วก็มีเก้าศอกสิบศอก
จ้า
สิบสองศอกอ่าได้ยาวสุดไปจักศอกครับ
เก้าสิบกันสามศอก
สิบ
สี่ศอกกันจ้า
อ๋อสิบสี่ศอกโอ้ไล่สุดไปสิบสี่สิบศอกแล้วแต่
แล้วแต่ลูกค้าอยากได้จ้า
มีออเดอร์พร้อมเป็นว่าแม่สั่งรับตามที่ว่าลูกค้าสั่ง
จ้าแม่นจ้า
อ่าอันนี้คือลูกค้าสามารถกำหนดได้เลย ว่าแหจักศอก
อยากได้จักศอกจ้า
อ่าแล้วก็ลูกลูกนี่กำหนดได้นำบ่แม่น้ำหนักจักกิโลจักโลจังซี่
กำหนดได้ จ้า
อ่าได้ว่าท่านครับนี่
จ้าลูกค้าต้องการ
สำหรับท่านที่มองหาแห ครับนี่แหไล่พางจังซี่ครับนี่เออน้ำหนักเท่าใดวานแตกเท่าใดจักโลจักโล อันนี้ก็สั่งได้นะครับทั้งแหอ่าร้านแหแม่สุภาพ หรือว่าร้านเจ้าพระยานี่ครับร้านติดกันเลยกับร้านอ่าเปรมวดีแหอวน ซุ่มสีงามๆจังซี่ได้แม่ ราคาก็บ่เลื่อนกันแม่นบ่พวกนี้เอ็นบิดเอ็นเบิร์ดแม่นบ่นี่ก็ได้
จ้าราคาบ่เลื่อนกันแต่ว่าก็ลดได้จ้า
เออครับนี่อยากได้ราคาถูก อยากได้ราคาเสีย
ราคาเป็นกันเองจ้า
ได้ราคาพิเศษต้องมาที่ร้านแหเจ้าพระยา แหแม่สุภาพ <laughs> ครับตึกแหนี่ได้เทียละกะละมังแม่นบ่แม่ตึกปลาเออว่าตั้งแต่มีปลา
จ้าแหหมานจ้า จ้า
<laughs> เอานี่นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับนี่อยู่บ้านโคกสูงอยู่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นร้านแหแม่สุภาพ ร้านเจ้าพระยานี่ครับฝากไว้อีกจักร้านหนึ่งครับเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นโชว์ตามหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้โทรหารับสั่งตารับทำแหตามสั่งตามออเดอร์ทุกอย่างทุกรายการนะครับมีหลายแบบหลายลายมักเอาลายพังมักลายบ่พังนี่ครับมักสี สีแบบจังซี่นี่ก็มีนะครับมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันแบบครบเลย ครบกันทุกอย่างครับแม้กระทั่งเอ็นเกียวเอ็นปอนเอ็นทั้งหมดนี่ครับนี่ มีให้ราคาพิเศษครับบ่แข็งราคาบ่แรงครับสำหรับท่านที่สนใจ ร้านแหมันหมานจังซี่ก็ติดตามติดตามได้แม่มีเบอร์โทรฝากบ่อ่า อ่าเดี๋ยวผมขึ้นโชว์หน้าจอให้เลยเนาะเพราะว่าเบอร์โทรนี่ผู้แอดมินตอบรับสายนี่จะเป็นอีกคนหนึ่งครับเป็นลูกสาวแม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับนี่คือแม่สุภาพร้านแม่สุภาพเด้อร้านเจ้าพระยาแหอวนครับนี่ร้านแม่สุภาพเอามาแล้วกาครับนี่ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่กดติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปจนจบครับนี่สำหรับท่านที่มองหาเครื่องมือหาอยู่หากินเมื่อนี้แอลนูแฟนเพจก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณครับ